มาหรอกมาได้นะลูกเนาะ สักการะบูชาเทพไทยเทวา พ่อรับให้ได้ ให้เจริญเจริญนะลูกเด้อ มีแต่แนวหอมๆ ว่าจังไหนลูก อ้าว อันนี้น้ำปัจจุปัจจัย
ต้นมะพร้าวเนี่ย กล้วย วันนี้ต้นมะพร้าวเนี่ยนี่ ยอดพร้าวนี่นี่
หลังเขาไป
เออ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้ยอดพร้าวนะคะ
ค่ะ
อันนี้ต้นมะพร้าว ว่าหันต้นมะขาม
ครับผม
ค่ะ เพิ่นได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะค่ะ แต่ว่าก็มื้อนี้ก็ขอพรจากปู่คือเก่าเนาะค่ะ หลายผู้หลายคนเนาะค่ะ ร่วมถวาย อันนี้คือคุณเอียงก็ค่ะ
ถวัน
เออ ถวันคือเก่าเด้อค่ะ คุณถวัน ชูรัตนกุลเนาะค่ะ ที่เพิ่นร่วมถวายมาตลอดเนาะค่ะ เฮ็ดมาตลอด ได้น้อยได้หลายเฮ็ดคือเก่าว่าซั่น ด้วยใจใสศรัทธาเนาะค่ะ พร้อมทั้งคุณแม่ๆ เนาะค่ะ
วางใจ
เพิ่นมาหลายผู้หลายคนร่วมบุญนำกันกับแม่ครู แม่ครูก็เฮ็ดกะสร้างนำกันเนาะค่ะ สร้างศาลา เดี๋ยวนี้กำลังสร้างศาลานะคะ คุณย่าประเสริฐเนาะค่ะ พร้อมทั้งพ่อคำสุข แล้วก็แม่ชีประภาดาบ่ค่ะ ค่ะ นางกองชุนบ่ค่ะ
จ้า กองชุนสิทธิราช
เออ กองชุนสิทธิราชนะคะ เพิ่นร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ นางทองมาแล้วกัน
พรหมมา จ้ะ นี่พรหมมา
พรหมมา
เขียนชื่อหรือเขียนชื่อ
เรื่องพรหมมาแม่นบ่แม่ เรื่องทอง พรหมมาทองมา
อันเดียวกัน
ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ที่ได้ร่วมใจพร้อมกับนางหนูใสบ่ค่ะเนี่ย นางหนูใสนะคะ
อยู่ลำโพง แตงโมอยู่ลำโพง
นะคะ หลายผู้หลายคนนะคะ ร่วมบุญร่วมกุศลมานำกัน แม่ครูก็ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภ มีโชคมีลาภ สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณแม่เด้อ สุผู้สุคน สาธุ ร่ำๆ รวยๆ ไปนำกัน วันนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่นะคะ นิมนต์ปู่
อันนี้ติ๊บบ่
เออ อันนี้มีติ๊บพร้อมบ่ค่ะ เออ สาธุ มีติ๊บ อันนี้ติ๊บแม่ครูค่ะ อันนี้แม่ครูเอาก่อนนะคะเด้อ
ครับ สาธุ
ติ๊บแม่ครูนะคะ จากคุณถวันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็น้องนัชชา น้องนัชชาไปข้างหลัง นัชชาเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ อันนี้เจ๊วันว่าซั่น อันนี้เอก ของเอก อันนี้ของแตงโม แล้วก็
ขอบคุณครับ
ของยิ้ม แล้วก็นาคน้อยนะคะ
ครับ สาธุ สาธุ ขอบพระคุณครับ ให้โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ได้แม่เด้อครับ กลับมาบัดนี้ให้อันมือเหลี่ยมครับกว่าเก่าเด้อ
จ้ะ จ้ะ
บัดนี้สิได้ตัวนี้ยังบ่ว่า <laughs> ต้นมะขามใหญ่คือเก่าล่ะพี่เนาะ แต่เพิ่นได้รางวัลใหญ่นะคะ ได้นำกันเนาะค่ะ FC อยู่ทางบ้าน ที่กำลังติดตามอยู่ทางช่องยูทูบเนาะค่ะ สิเป็นนัชชาพาโชค เอกพารวย ยิ้ม ยิ้มแล้วรวยนะคะ แล้วก็พร้อมทั้งแตงโมพารวยเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ประจำทางหอปู่ชีปะขาวเนาะค่ะ แม่ครูก็ได้อัญเชิญองค์ปู่เพิ่นมาเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ พระพิฆเนศพร้อมกับปู่นาคาเนาะค่ะ นี่ค่ะ
ครับ
คือไปมื้อวานไปทำธุระให้ปู่ ไปให้ว่า 38 ก็ออกเมิดมื้อเมิดเว็นเนาะค่ะ 38 83 อาหารเช้าอาหารแลงเนาะ เอกก็ได้อีกแม่นบ่มื้อนี้
ครับ ได้เมื่อกี้นี้
ค่ะ
เห็นอยู่กล้วยนั่น
เออ
570 มันออก 50
ก็นั่นล่ะ ก็ได้หลายผู้หลายคนอยู่เนาะค่ะ นะครับ ฟังติดตามคลิปปู่เบิ่งเนาะค่ะ หางเทื่อถามว่าแม่ครูเจาะจงอยากได้ตัวเดียวมันเอาบ่ได้นะคะ เพราะว่าปู่ก็ว่าแล้วแต่บุญวาสนาไผมัน แต่ว่าเลขตัวที่ปู่เพิ่นปล่อยมันมีค่ะ คือมีเด้อค่ะเด้อ พิจารณาเบิ่ง เพราะว่าแล้วแต่บุญศีลทานของเฮาถึงเวลา นี่ล่ะคือคุณแม่เพิ่นมาจังซี่ก็มากราบสักการะบูชาสถานที่หอปู่ชีปะขาวนะคะ มาขอพร เพิ่นก็ประทานพรโชคลาภให้ พอได้เฮ็ดได้สร้างไปนำเนาะแม่เนาะ ผู้ละ
จ้า
100 200 ไป บัดนี้ปู่สิว่าจังได นิมนต์ปู่ก่อน สาธุ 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 นิมนต์ปู่ชีปะขาว ปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่ประตู เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่อง มื้อนี้มาเป็นสักขีพยานนะปู่เด้อ ลูกหลานมานำปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้าง นิมนต์ปู่ตา
สาธุ สาธุปู่
เออ ว่าจังล่ะ นิมนต์ปู่ตาปู่ชีปะขาว เออ รำถวายเรียบร้อยนะลูกเนาะ รำถวายเรียบร้อย บาดนี้รับขันนิมนต์ว่าซั่น เออ ของผู้ใดลูก อีนางถวันว่ะ อีนางถวัน เออ มาร่วมถวายร่วมสร้างนะพ่อนะ เออ ตามคำมั่นสัญญา สัญญาใจกับอีพ่อ สัญญา 90 ว่าซั่น สัญญาหรอกมาได้นะลูกเนาะ สักการะบูชาเทพไทยเทวา พ่อรับให้ได้ ให้เจริญเจริญนะลูกเด้อ นะ มีแต่แนวหอมๆ ว่าจังไหนลูก อ้าว อันนี้นำปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้างเนาะลูกเนาะ พร้อมต้นกาลพฤกษ์แม่นบ่ลูก
ครับผม
อันนี้เขาเอิ้นต้นอีหยังก่อน
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวมะนาวอาจารย์ ปาดที่โชค ปาดที่
หมากกระดกนี่ตัว
มีหมากคือจังเบิ่ง หมาก มือจักหมาก ดก มือจักหมาก เอาอีนางกอกอหยับเข้ามา พ่อสิรับให้ อาให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรงนะลูกเด้อ ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาว ปู่ใหญ่ของเฮา พร้อมทั้งปู่บุญคุ้ม ปู่ภูมิ ปู่ตา เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่อง มาโปรดภัยลูกหลานบ้านเมือง ให้อยู่ชุ่มกินเย็น ให้เจริญทุกผู้ทุกคน อายุวรรณะสุขะพละ เพียง
สาธุ สาธุ สาธุ
พอ บักพร้าวต้นหนึ่งมีจักหน่วย เก้าหน่วย
เก้าหน่วย
มีเก้าหน่วย
เก้าหน่วย เน่าสอง
เน่าสองหน่วย
เหลือเจ็ด
เหลือเจ็ด
มาเปิด
เป็น 97
โอ้ย บักพร้าวเน่าสองหน่วย มาบ่เชื่อเบิ่ง ครับ เชื่อก็ก่อน
เน่าสองหน่วย
บักพร้าวมีเก้าหน่วย เน่าสอง เหลือเจ็ด เนาะ
ครับ
พิจารณาสองหน่วย
บักพร้าวเก้าหน่วย เน่าสอง
งามล่ะ
เหลือเจ็ด
ต้นบักพร้าวสูงยาวอาดล่ะ งวดถึงมาถามว่า คือร่างถวายจะมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน ทำไมจะไม่มี พ่อให้มาใหญ่กว่าเดิม โอเคไหมลูก
สาธุ
แม้ว่ามื้อนี้พ่อว่าให้สัญญาใจ 97 นะ สัญญาใจ 97 บาท 97 บาท แล้วลูกเด้อ
ครับผม
สัญญาใจ 97 97 จำไว้นะลูกนะ คือร่างถวายมามื้อนี้สัญญาใจก็พออีกว่า
สัญญาใจจ้า
97 นะลูกนะ สัญญาใจ 97 รับรองไม่พลาด เป๊ะแน่ เป๊ะแน่ ยิ่งให้มันถึงแล้วยิ่งของน่ะ
ครับผม
อย่าเฮ็ดดึงเฮ็ดหัวอยู่หั่นนะ
ครับ
ยิงให้มันถูกเป้าสิ
ยิงให้ถูกเป้า
ให้มันถูกเป้า มันจะถือได้แล้วลูกเด้อ
ครับ
เออ ถามว่าอีนางสวรรค์ถือมีโชคมีลาภ เพราะเชิงเรื่องหายบ่มีแล้วลูกเด้อ จะได้โชคใหญ่ด้วย งวดที่มาสิได้หลายกว่าเก่า ได้ย้อนหยัง ได้ย้อน 97 ได้ย้อน 97 เนาะ มันเป็นจังซั่นนะ
ครับปู่
เออ บาดนี้ของผู้ใด อันนี้ร่วมกันมา อีพ่อหลายผู้หลายคน ชื่อเสียงเรียงนาม เดี๋ยวพ่อจะรูด รูด พ่อรูดเป่าสิบ่แม่นรูดรายชื่อ เห็นว่ากระดาษ ชื่อเสียงเรียงนามหลายผู้หลายคนนะลูกเนาะ เดี๋ยวพ่อจะพินิจพิจารณานางทรอเทเร เกิดรุ่นพ่อหมดทุกคนน่ะ นางอยู่หั่น แข้วก็บ่มีเฒ่าหลายเนาะ ฮอดแต่อายุ 97 ปี เบิ่งดูดิ เบิ่งดูบักเสียเอก
ครับ
ครับ
ท้องมึงดูมีแต่ผู้เฒ่าๆ ฮอดแต่อายุ 97 ก็ได้ อายุ 97 มาเฒ่าคักเฒ่า พออายุตั้งว่า 1,800 ปียังบ่เฒ่า
1,800 ปี
1,800
พออายุ 1,800 ปี คุณได้ยังบ่ทันเฒ่า ยังบ่ทันแก่
ยังหล่อๆ อยู่เลยบ่ปู่
อ๋อ หล่อแข้วยังเต็มปากอยู่ ช่วงนี้ 97 แข้วร่วงหมดแล้ว
ครับ
เฒ่าหมดทุกผู้ทุกคนนั่งเบิ่งเนาะ
ย่างก็สิบ่ไหวแล้วปู่ เต้นมาต้องอยู่
หัวก็หงอก
ครับผม
พอว่าหงอกจักเลย
ครับผม
เนาะ
ครับ
คือกันอยู่เนาะ อายุ
ครับ
อายุ 108 กับอายุ 97 แปลกบ่ เรื่องแปลกบ่
แปลกอยู่ครับ
อายุ 108 เอาแต่ปลายมันก็ได้ 108 คือข้างนับ
ครับ
อายุ 108 ปีนี่มีความหมายเด้อยืม
มีความหมายอยู่บ่ปู่
คันบ่มีความหมายบ่ได้ค้ำบ้านค้ำเมือง บ่ได้พาลูกหลานเฮ็ด พาลูกหลานสร้างดอก เข้าใจบ่
ครับ
อายุพ่อน่ะบ่อยากถามถึง เอาแต่ปลายมัน 108 ก็พอ ปกติกะ โอ้ หลายแบบ หลายปีแล้วเด้อ
ครับ
ลูกหลานย่างบ่ถึงดอก
ย่างบ่ถึงแล้ว
เออ เอาแต่ปลายมัน 108 แต่ว่าลูกหลาน 97 ปีน่ะ โอ้ย ฮ้องแล้วเลย
ครับ
ฮ้องสิไปแล้วเลยยืมแล้ว
ครับผม
บ่กี่ร่างแล้วอย่างยืนสังขารคนเนาะลูกเนาะ
ครับ
อนิจจังบ่เที่ยงมั่น ผันแปรทุกเช้าค่ำ อนิจจังบ่เที่ยงแท้ แปรเปลี่ยนอยู่บ่เช้า
โอ้ย มาสอนเสียงปู่เด้
อ้าย นั่นคือสมัครนำร่าย คนเกิดมาแล้วกะเฒ่า เนื้อกะเหี่ยว หนังกะเหี่ยว โอ้ คืองานพวกเนาะ ยืมเนาะ โอ้ บ่เป็นแต่เฒ่าแล้วพอว่า
แม่ยายทางหลังใกล้สิไห้แล้ว ได้ยินเสียงปู่
มันเป็นจังซั่นเลย เนื้อกะเหี่ยว หนังกะงาน กาลเวลาเปลี่ยนแปลงทุกวันมื้อ คุณนะ
ครับผม
เสียงกะบ่ม่วนดอกพ่อก็ได้ คันเขาเสียงม่วนเขาก็เอาพ่อไปเป็นหมอลำเท่านั้นล่ะเนาะ
ครับ
ครับ
เออ ฟังได้ก็ฟัง ฟังบ่ได้ก็ต้องฟัง
ครับ
เพราะว่าพ่อเสียงดังฟังชัด เนาะ
ครับ
ลูกหลานอายุ 97 ถามว่ามีความหมายคือกันลูก ถามว่าอายุ 97 ก็ถือว่าอายุยืนสมัยทุกมื้อนี้แม่นบ่ลูก
ครับ
ครับผม
อายุยืนนะลูกเนาะ
ครับ
แต่สำหรับพ่อเป็นหมื่นๆ ปี เออ 10,000 ลืมอ่านบ่ออกแบบ 10,000 แบบ เอาก็คือลืม เอา 108 ปะ
เอา 108 ติปู่
เอา 108 ปะ
ครับ
เอาแต่ปลายมัน
ครับ
คันพ่อว่าเงาก็สิเขียนไปหมดเต็มหน้ากระดาษ
ครับ
บ่ได้ เอา 108
เอา 108
108 เขียนเป็นบ่ละ 108 บาท
108 แล้วปู่
เออ นั่นล่ะเขาเอิ้นร้อยแล้วก็แปด
ครับผม
ร้อยแล้วก็แปด
ครับ
เข้าใจ โอเค
เข้าใจครับ โอเคครับ
นั่นล่ะ เป็นหยังคือมีความหมายอายุ 108 ปีเนาะ โอ้ย คุมื้อนี้หายากเลยคนอายุ 108
หายากแล้วปู่
แต่ 97 นี่พ่อก็ว่าหายาก
ครับ
ลงไปปั๊มน้ำมันจักสิได้บ่ได้ คักแน่เนาะ
ครับ
หายากคือเรื่องอื่น
ครับ
ดีบ่ดีฮอดเหมิดพุ้นเด้
97 ปีนี่ก็ได้ เออ บ่ปู่ หายากแม่นบ่ปู่
ดีบ่ดีเหมิดค่ะ
ครับผม
น้อยมันเฒ่าแล้วมันเลยหายากเนาะ
โอ้ ครับ
เป็นนำเฒ่านี่ล่ะหายาก
ครับ
แต่ว่าอายุฮอด 108 หาง่ายอยู่ดอก เบิ่งทรง
หาง่ายอยู่บ่ปู่
พอได้ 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 อีหยังทวัน สิเอาอายุ 108 คือสิเอา 97
ปู่สิประทานให้จั่งใดจ้า
เอาทั้งสอง
เอาทั้งสอง
เนาะ
จ้า
เอาแค่นี้ก็รวยได้ ไม่มีปัญหาเนาะ
จ้า
สมได้เฮ็ดได้สร้างขุดน้ำบ่อก่อศาลา สร้างบุญสร้างกุศลมาเรื่อยๆ ด้วยแรงอธิษฐานนะลูกเนาะ ด้วยแรงอธิษฐานย้อนความเชื่อ แล้วก็นับถือในมกในใจ ก็เลยให้เกิดสิ่งอมหัศจรรย์ สิ่งที่บ่คาดบ่ฝันก็เกิดขึ้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกเนาะ
ครับผม
ด้วยแรงบันดลบันดาลไม่เป็นไร พ่อจะให้โชคลาภทุกคน เพียงแต่ลูกหลานจะเอาได้หรือเปล่า คำว่าโชคลาภ คำว่าบุญบารมี คำว่าสะสมบุญมาไม่เหมือนกัน พ่อจะยกประเด็นให้ฟังนะลูกนะ การกินการทานบ่คือกัน เพราะฉะนั้นเป็นหยังคือถืกเลขได้ แต่ว่าถืกบ่คือกัน
ครับผม
ผู้ละคนถืก 500 แม่นบ่เรื่อง
ครับ
ผู้ละคนถืก 1,000 ผู้ละคนถืกเป็นล้าน เป็นหยังเขาคือถืก
ครับ
กูก็คือเฮ็ดอยู่บุญก็ได้ บุญกูก็เฮ็ดบุญไงคือกัน อันว่าจังซั่นเด้อ
ครับผม
ผู้ละคนก็เถียงนะ
ครับ
การทำบุญบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ปรากฏขึ้นให้เห็นทันตา แต่มันเป็นบารมีของเราที่สะสมสร้างมาลูก ถึงเวลาถ้าเฮาเดือดเนื้อร้อนใจ ถึงเวลาบางสิ่งบางอย่าง สิ่งนั้นล่ะที่บังเกิดขึ้นแล้วลูกเด้อ บังเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งตัว เหมือนกับอีนางหล้า พ่อยกตัวอย่างให้เบิ่ง อีนางหล้าแม่ครูของพ่อแล้วลูกเด้อ ไม่มีจะกิน แม้แต่เงินบาทเดียวยังไม่มี แต่ทำไมถึงพลิกผันชีวิตได้ ต้องอดทน ต้องเชื่อมั่นตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อย่าไปหวังอาศัยไผเด็ดขาด ในเมื่อพ่อทำให้ไม่มีสักอย่าง แม้แต่เหลือตั้งแต่ชีวิตเจ้าของ จะดิ้นรนไปอย่างไง จะทำยังไงให้อยู่รอดปลอดภัย พ่อพิสูจน์ใจแล้ว พิสูจน์ใจ ให้รู้จักผิดชอบชั่วดี ให้รู้จักแยกแยะ การรู้จักแยกแยะนั่นล่ะ อันใดดี อันใดชั่ว อันใดควรทำ อันไหนไม่ควรทำ แล้วก็เชื่อพ่อ อีนางหล้าเชื่อพ่อทุกประการ พ่อพิสูจน์ใจแล้ว พ่อก็เลยเลือกไงลูก เลือกสมควรที่จะมาเป็นตัวแทนให้องค์ปู่ท่าน แล้วก็ด้วยแรงบันดลบันดาล บุญเก่า กุศลเก่า ที่เคยสะสมสร้างบุญมา สร้างแต่ชาติปางก่อน ชาตินี้ได้รับ เห็นบ่ลูก
จ้า
แม่ครูเป็นตัวอย่างนะลูกนะ สร้างตั้งแต่อดีตชาติ ปัจจุบันชาตินี้ค่อยได้รับ บ่แม่นทานมื้อนี้สิได้มื้ออื่นนะ อันนี้พ่อยกประเด็นให้ฟังนะลูกเนาะ
ครับ
บางคนกูทานกะด้อกะเดือ กูทานตั้งว่าล้านหนึ่ง กูบ่ได้จักเทื่อ อีพ่อขี้ตั๋ว ว่าซั่นว่า พ่อไม่ได้ตั๋ว แล้วก็ไม่ได้โกหก บ่ได้ตั๋วให้ลูกหลานมาสร้างบุญเด้อลูกเด้อ พ่อ ให้คติสอนใจลูกหลานทุกคน เออ ให้ฮู้จักเฮ็ด ให้ฮู้จักสร้าง ให้ฮู้จักกิน ให้ฮู้จักทาน คือไรเรียกเรื่องว่าซั่น กูละคนชอบมือพ่อเนาะ อันนี้พ่อเว้า บ่แม่นพ่อบอกเลข พ่อนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจงเข้าใจนะลูกนะ
ครับผม
เออ ให้เข้าใจทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ ว่าเป็นหยังทำบุญคือบ่เกิด กูให้กระดอกกระเดือ พวกน่ะ กูให้บ้านตั้งว่าหลังนึง กูให้รถเป็นคัน กูให้ผู้กูซื้อที่ให้ เป็นหยังคือบ่ปรากฏ คือบ่ย่องกูแดงว่าซั่น
ครับผม
การทำบุญบ่ต้องให้คนย่องนะลูกเด้อ การทำบุญให้เกิดจากจิต เกิดจากใจของเรา บารมีนั้นถึงจะได้ แล้วจะสิได้เต็มร้อย ขั้นกิน ขั้นทาน ขั้นเสียดาย เสียดาย ที่กินที่ทานเสียดายนะ ไม่เกิดประโยชน์นะลูกนะ เออ ทั้งกิน ทั้งทานสู อันนี้ โอ้ สู กูสิเอาว่าเนาะ บ่ทานดอก เสียดาย ไว้จะซื้อเลขก็ ไว้จะซื้อเลยว่ะ กูทาน 5 บาทก็เว้ยว่า มี 1,000 ก็ถือว่าเสียเอง เพราะกูทาน แลกเงินเด้ เนี่ยก็แลกเงินจากพันเด้ เสียหยัง ทาน 5 บาท เสียดายแหม เพราะข้ากูทานแล้วมันก็สิขาดพัน บ่ทานหัวมันดอก เอาไว้คือเก่าบ่ะ มากน่ะ เพราะฉะนั้น พ่อยกตัวอย่างให้เบิ่งแล้วลูกเด้อ
ครับ
การกินการทานไม่เหมือนกัน ก็ดูตัวอย่างเหมือนอีนางถวันกับลูกหลานได้มาร่วมสร้างร่วมแปลง เฮ็ดไปเรื่อยๆ ลูก เดี๋ยวก็เห็นพ่อจะประทานให้เรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าจะรวยครั้งเดียว ไม่ใช่นะลูกนะ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยกินค่อยทานนะลูกเด้อ ที่ได้มาหาพ่อมื้อนี้ถือว่าบุญหลายใช้งาม มาหอปู่ชีปะขาว ผู้เว้าก็คือปู่ตาชุดรอนั่นล่ะ
ครับผม
นั่นน่ะ มันบ่ธรรมดาเด้อ
ครับผม
ผู้ใดก็สู้พ่อบ่ได้
สู้บ่ได้แล้ว
สู้บ่ได้ในการเว้าการจา
ครับ
การเจรจา ท่าที
ครับ
เว้าก็ดี รำก็ม่วน
ครับ
บ่ด่าไผเนาะ
ครับผม
บ่ปากหาเรื่องเลย บ่แม่นยิ้มเนาะ หาเรื่องอีกแล้วอีพ่อ ป้าให้ยิ้มอีกแล้วว่า
ครับผม
คันบ่เว้าก็บ่ได้หัว
ครับผม
คันบ่ตกหัวก็บ่ได้อาบน้ำ แม่นบ่ลูก
ครับ
เพราะฉะนั้นจงพินิจพิจารณานะลูกนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มีที่มา มีที่ไป เฮาเฮ็ดเฮาก็ได้แก่เฮาเด้อลูกเด้อ บ่ได้แก่ผู้อื่น มามื้อหมดยัง รับจานหมดยัง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วจ้า
เออ หมดแล้วก็มีแต่เว้าว่ะ เว้าก็เด้อ
ค่ะ
ผู้ใดขาดก็ขาดอยู่หั่นล่ะ มื้ออื่นจั่งคุยกัน คันอีพ่อได้ขึ้นเราบ่ลงง่ายว่าซั่น เห็นลูกเห็นหลานมาพ่อก็ดีมกดีใจเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
เออ ลูกหลานมากินมาทานด้วยบุญบารมี จั่งได้เกิดเนาะลูกเนาะ คันบ่กินบ่ทาน เฮาก็ได้ท่อเฮาได้เลยนะลูกเนาะ เออ เฮาได้เลย เฮาก็แบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทานนะลูกเด้อ ในเมื่อแบ่งกินแบ่งทาน เออ โชคลาภก็สิตามมา ตามมา เดี๋ยวเราเล็กละน้อย ผู้ลางคนก็เบิกได้หลาย ผู้ลางคนก็เบิกได้น้อย สำหรับอีนางหล้าผู้มาใหม่ เออ ได้ชมแต่บารมี อยากเห็นตัวจริงเสียงจริง อีพ่อมันแม่นบ่ คือว่าเจ้าของรอเถอะ แม่นบ่ บอกเลขถืกอีหลี คันแน่จริงบอกถืกแล้วนะ งวดนี้ 97 ว่า คักแน่ เอาจังซี่ เอาจังซี่ อีนางสวรรค์ ไปถามลองเบิ่งดู นั่งอยู่ข้างล่าง มีเก้าอยู่ท้ายบ่
เก้าอยู่ท้าย
คันมีเก้าอยู่ท้ายเอาเลย รางวัลที่ 1 เก้าอยู่ท้าย
มีเก้าอยู่ท้าย
สาธุจ้ะ
เก้าอยู่ท้าย เอา พ่อคือบอก 97 มันบ่แม่นท้ายสองตัวเด้อันนี้
ครับ
อันนั้นรางวัลที่ 1 นะ
รางวัลที่ 1 อยู่ท้ายสุดนะปู่
เอาก็อยู่ท้ายสุดนะบักเสียอีก เอ้ย ก็รางวัลอยู่ดาก อยู่ดาก รางวัลที่ 1
ครับ
เลขท้ายมีเก้า
ท้ายมีเก้า
เออ
ปู่ อย่าลงไปจังสิถาม
โอเค ไปถามดูนะลูก
ค่ะ
ถามว่าอยู่ข้างล่างมีรางวัลแท้แน่นอน
เก้า
มีรางวัลที่เท่าไหร่ มีฮอดรางวัลที่ 1 ฮอดรางวัลที่ 5 มีหมด มีฮอดท้าย มีฮอดหน้า พ่ออยากได้สองตัวพ่อ ไปท้ายสองตัว
จ้า เอาสองตัว
เอาสองตัวเลย
เอาท้ายสองตัวป่ะ
จ้า
ครับ เอาเลขท้ายสองตัวปู่
เอาเลขท้ายสองตัว ลืมคือว่าเอา
เทื่อมีหมดแผงอยู่บ่
เอาเก้า เก้าตัวเดียวบ่ปู่
คือว่าเอาเก้าตัวเดียว
ครับ
มันจะถือง่าย
สาธุ สาธุปู่ เก้าตัวเดียวเล่นบ่ปู่
พ่อวิ่งได้บ่ พ่อวิ่ง วิ่งได้คันบ่เมื่อย
คันบ่เมื่อย
พ่อย่างเอาได้บ่ ย่างได้ คันบ่หอบย่างได้ ที่คลานเอาก็ได้เด้อ คลานเอาเก้านี่แม่ นอนอยู่ก็ได้ ย่างอยู่ก็ได้ วิ่งอยู่ก็ได้ หงายอยู่ก็ได้เด้อ วิ่งเก้า
คันมีเก้าแม่นบ่ปู่
แม่
เก้าตัวเดียวนะปู่
เก้าตัวเดียว
เก้าตัวเดียว
ถูก กูจักแล้วเก้าตัวเดียว 99 ถูก 99 99 99
สองตัวปู่
มันคือคักคือแน่แท้เนี่ยก่อน เก้าตัวเดียว อีพ่อบอกเก้าตัวเดียว กูไปซื้อเก้าตัวเดียว เก้าตัวเดียว ฮู้จักบ่อยู่
เก้า
บ่รู้จักแล้วปู่
ตัวเดียวก็ 99 บ่ปู่
เก้าหนึ่งตัว
เก้าหนึ่งตัว
เก้าหนึ่งตัว เข้าใจเนาะ
เข้าใจแล้วปู่
ไปจอดซื้อเด้อ ไปเฮ็ดสัญญาใจให้เรียบร้อยเด้อ ผู้ใดสิกินสิทานสิมาเด้อ วันที่ 1 สัญญาใจ 97 97 อยู่ใต้ต้นมะขาม
สัญญาใจมันบ่ปู่
นั่นน่ะ สัญญาใจ 97 นะ หรือเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ
ครับผม
สัญญาใจ 97 แต่ว่าเลขท้ายอย่าลืมเด็ดขาด รางวัลที่ 1 มีเก้า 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 เนาะ ขอตัวเดียวพอ เก้า ขอตัวเดียว เก้า
เก้า
มีแค่นั้น บ่มีหลายตัว เพราะว่าลูกหลานบ่มีเงินซื้อ
ครับ
เนาะ
ครับ
เอาเก้าตัวเดียวนะลูกนะ เอาแค่นั้น เพราะว่าเอาตัวอื่นบ่เอา เอาเก้าตัวเดียวนะวะ มันก็คือได้ไหมวะ
ครับ
อ่ะ พ่อจะอวยพรให้นะลูกนะ ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพะขาว พร้อมปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่อง พร้อมกับปู่อนันตนาคราช สุโกธนาคราชทุกหมู่เหล่า พร้อมกับท้าวเวสสุวรรณ พระสังกัจจายน์ ร่วมบารมีชาติ ขอให้ลูกหลานได้สร้างบุญต่อไป ขอให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้มางวดสิมา ขอให้ออก 97 เด้อพ่อ 97 ว่าซั่น
สาธุ สาธุ
อา เจริญ เจริญลูก เจริญ
สาธุ สาธุ สาธุ
อย่าลืมเติมน้ำมัน 97 เด้อลูกเด้อ เติมน้ำมันแล้วจะรวย แล้วจะรวย
ครับ เติมน้ำมัน 97 แล้วจะรวยเนาะปู่
เออ ก็รวย ยืมก็ไปเติมแล้วรถห่างๆ นั่น
ครับ
เขาเติมให้คือเก่าล่ะ 97 เด้อลูกเด้อ
ครับผม
เจริญลูกเจริญ
สาธุ สา